ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมวัตถุที่ล้ำค่างดงามมากๆ และก็หายากมากนะครับที่ผมมีอยู่นะครับ นั่นก็คือเพชรอุกกาบาตจากดาวเคราะห์แคระซึ่งมาจากชั้นปกคลุมของดาวเคราะห์แคระนะครับ ผมขออนุญาตให้ เอฟ ซี ชมใกล้ๆนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้ว สอง ครั้งในช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรา แต่ว่าวัตถุชิ้นนี้ถือว่ามีความล้ำค่าและงดงาม และเป็นพลังที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้ผมหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธา แต่ผมมีความเชื่อมั่นและศรัทธานะครับเต็มที่นะครับ เวลาที่ เอฟ ซี เห็นจะเห็นผึกคล้ายๆเพชรนะครับอยู่หลายจุด ผมพยายามที่จะพลิกให้ เอฟ ซี เห็นในหลายๆมิตินะครับ ผมเคยทดลองเอาวัตถุชิ้นนี้นะครับไปจุ่มในน้ำส้มสายชูผสมเกลือนะครับ นอกจากจะไม่ละลายหรือไม่เปลี่ยนสภาพแล้วยังแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกนะครับ ผมเคยทดลองใช้ค้อนหรือไม้ทุบนะครับ หลายครั้งก็ไม่สำเร็จอีกนะครับ เพชรนะครับจะมีความแน่นนะครับ มีความแข็งแกร่งมากๆ ที่เรียกบอกว่าเพชรก็คือถ้าขึ้นชื่อว่าเพชรนั้นจะต้องทนทานนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงแน่นหนานะครับ เอฟ ซี เห็นแล้วก็คงจะรู้ว่าล้ำค่าแค่ไหนนะครับ วัตถุที่ผมมีชิ้นนี้นะครับมีขนาดประมาณนะครับ ความยาวประมาณ สอง นิ้วนะครับประมาณประมาณนิ้วกว่าๆเกือบ สอง นิ้ว ส่วนความกว้างนะครับ ความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วกว่าๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับผมไม่ได้ใช้การวัดแบบคณิตศาสตร์นะครับ แต่ให้ เอฟ ซี ประเมินนะครับ ถึงคุณค่าและมูลค่าและการลักษณะทั่วไปของวัตถุชิ้นนี้นะครับคุณครับ